พวกเรากำลังติดอยู่ในวังวนสถานีรถไฟใต้ดินที่ไม่มีใครหนีออกไปได้ง่ายๆ
ทางเดียวที่จะรอดคือต้องสังเกตทุกความผิดปกติและหาทางออกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปลุยพร้อมกันเลย
และนี่ทุกคนครับก็คือชุดใหม่ของพวกเราในกลุ่มกบเลี่ยนหลามนะฮะ
เย
เย้
้
สามชุดอันนี้นะเป็นแค่แบบเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีขายมากกว่านี้อีกทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาดูนะฮะดูชุดเอเลี่ยนนี่เล่นโชว์ซีหมุนได้ไหม
ใส่ชุดนี้แล้วรู้สึกหล่อเลยอ่ะเจ้ากบ
โอ้โหหล่อจริงหล่อจังไอ้หัน
เฮ้ย
โอ้
หลังหน่อยโอ้ยลูกศรลูก
ย มาเจอใหญ่
เท็ดดี
ศร
อาราเชียไปตบหัวเอเลี่ยนนะ
ไม่ใช่สิ
โอ้โหหมดหล่อเลยฉลามเนี่ยพูดแบบนั้นปะโท
ส่วนชุดของฉันเนี่ยไม่เห็นลายอะไรเลยอ่ะเจ้ากอบ
ของนายมันเหมือนมินิมอลไงคือสีนี้อะหมุนหน่อยฉลามหมุนหน่อยถึงแม้จะไม่ค่อยเห็นอะไรก็เหอะหมุนดิ
หันดิหันเนี่ย
โอ้ แผ่นหลังอันอ้วนๆ
ดำทั้งตัวเลยไม่มีแม้กระทั่งลูกศร
ส่วนของผมทุกคนครับคือเป็นชุดที่มีชื่อว่า Clean N นะฮะก็คือเป็นชุด clean clean สไตล์หนุ่ม taste ดีใส่ไปจีบสาวไปเดทกับสาวได้นะฮะประมาณนี้เลย
โอ้
โอ้โห
ของนายดูปกติสุดแล้ว
ส่วนชุดเอเลี่ยนเนี่ยถ้ามองแต่ด้านหน้านี่มันบาทหลวงชัดๆ
โอ้โห
วันหลวงเรียนเนี่ย
ของเรียนมันนี่ไงถ้าเปรียบเทียบแนวก็ฉันเป็นแนว good boy ส่วนนี้เรียนเป็น bad boy
เอ้ยไอ้หนุ่มแบล็สบอย
และฉันเป็นแนวอะไรเอ๋อ
นายมาแนว fat boy ผู้ชายอ้วน เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมเป็นแนว Anomaly นะพวกนายซึ่งเราจะต้องมาตามหา Anomaly ที่อยู่ในรถไฟนะครับ
อันนี้มันเกมที่มันแบบเคยดังใช่ไหมเจ้ากอบฉันเคยเห็นอยู่ว่า
อาจจะใช่นะแต่ว่าฉันเคยเห็นในเวอร์ชันมันไม่ใช่ Roblox อ่ะอันนี้เป็นเวอร์ชัน Roblox ไม่แน่ใจว่าเขาก๊อปมาหรือเป็นเจ้าของเกมจริงๆนะครับ
ส่วนฉันไม่เคยเห็นเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้
อีกอย่างนึงคือบอกไว้ก่อนมันอาจจะไม่ใช่รถไฟมันอาจจะเป็นสถานีรถไฟโบกรถไฟนั่นแหละก็คือเป็นสถานีรถไฟที่มีรถไฟนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะมีอะไรอธิบายอะไรวะเนี่ยฉันโอเคช่างมันเถอะ
สถานีรถไฟที่มีรถไฟนี่คืออะไรอ่ะ
ฉันว่าไม่ต้องอธิบายแล้วจะกดไปเริ่มเลยดีกว่า
เราไปเริ่มมาเลย
ดูเลยดีกว่า
ที่สำคัญแน่ใครที่อยากเติม Robux หรืออะไรก็อย่าลืมนะ DDEED SHOP นะครับผมไปเติมกันได้หรือไปซื้อรหัสไก่สุดเทพได้เลยฝากแค่นี้แหละฮะไปเรามาเริ่มมาแล้วนะนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะอุ้ยภาพถือว่าโอเคอยู่นะพวกนาย
พวกฉันก็เป็นตัวเหลี่ยม
เราต้องหาทางออกเหรอ
เหมือน Anomaly แหละคือเกมในนี้ก็เดินเดินไปเรื่อยๆแล้วก็หาสิ่งผิดปกติจากเดิมซึ่งตอนแรกมันน่าจะยังไม่มีอะไรผิดปกติ
ถ้างั้นเราก็เริ่มสำรวจกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ช่วยกระจำอะไรอ่ะกล้องวงจรปิดกำลังทำงานอยู่นะครับก็คือเขามองเราอยู่ใช่ไหมกล้องวงจรปิด
ฮัลโหล เห็นพวกเราเปล่า
นี
เฮ้ย่ไอ้พวกนายเราเดินมาถูกทางใช่ไหมอ่ะ
มันมีทางเดียว <laughs> มีเลี้ยวไปไหนอีกอะมีทางเดียวไม่ใช่เหรอ
หมายถึงด้านหลังมันก็เหมือนจะไปได้ด้วยอ่ะ
เราเดินทางนี้ก่อนเดินทางนี้ก่อนนะเดินไปดูก่อน
เหมือนเราจะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเกมฉันเพิ่งโหลดอะไอ้สีเหลืองๆมันเพิ่งโผล่มา
อ๋อ feel ทางเดินนี่ก็เหมือนจะเดินเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะอาฉลามเนี่ยเริ่มภาษาญี่ปุ่น
โอ้สีสูสือสือสืออันนี้มุกเฉยๆนะจริงๆมันมีภาษาไทยกำกับอยู่อ่ะมันบอกว่าอย่ามองข้ามความผิดปกติใดๆหากคุณพบความผิดปกติให้กลับไปทันทีถ้าไม่พบความผิดปกติอย่าย้อนกลับแล้วก็ออกจากทางออกที่8
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอผิดปกติเราก็เดินกลับไปในจุดที่เรามา
เอ้ยเอเรียน
เฮ้ยตกใจเลย
กลับแล้วกลัว
แว่ แว่
ไอเล่นอ่านป้ายเหลืองซีเรียนอ่านหน่อยช่วยทำมาหากิน
สูสีโสสาสูวาราบาโสสาบวาเด
เอาภาษาไทยสิ
เอาไป
น
มุกนี้ฉันเล่นไปแล้วเอเลี่ยน
อ้าวฉันเลยซ้ำไม่ได้อ่ะโอ้
แล้วที่อ่านเมื่อกี้ไม่ใช่ญี่ปุ่นเลยเหมือนจีนเลย
เขาบอกว่าสวนนำบุโรงเรียนมัธยมปลายอ้อน่าจะเป็นสถานีนะจะกราบ
อ๋อสถานีอันนี้ไม่ต้องสนใจได้ไปเป็นสถานีเฉยๆ
ใจ
อุ้ยอะไรอ่ะมีหนุ่มทำงาน
ไม่ต้องจำไว้นะว่าตรงนี้มีคนอยู่อ่ะเพราะว่านี่คือครั้งแรกอ่ะน่าจะไม่มีผี
ไม่มีหรอกครั้งแรกอ่ะ
โอ้ยแล้วดูดิดูเขาแต่งตัวดิเชื่อเฉยไม่เหมือนเชื่อสายแบบแรกจะพูดอะไรเฮ้ย
เอ้ย <laughs> จะโปรโมทก็ไปกลัวลิ้นก่อน
ฉันจะบอกว่าเฮ้ยไม่หล่อเท่าเสื้อของฉันหรอกกันเถอะ
จริง
เอ้ยถึงเสื้อเขาจะสู้นายไม่ได้แต่อย่างน้อยเขาก็มีผมนะ
โอ้โหบูลลี่
<laughs>
พูดอย่างเงี้ยมาต่อยกันเลยดีกว่าฉลาม
ไปดีกว่าอยากเจอผีแล้วฉันเปรี้ยวมากเลยตอนนี้
ฉันรู้อยู่ว่านายเปรี้ยวเปรี้ยวมากด้วย
เฮ้ยมันกดวิ่งได้นะพวกนาย
กี่ตัว
ฮะอ๋อกดวิ่งโอเคลองวิ่งเลย
กดวิ่งอ่ะ
เหมือนวนมาที่เดิมเลย
ว่าคล้ายๆเดิมนะคะทางมันเหมือนเขาวงกตเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อนี่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อโหวตใช่ไปข้างหน้าโอเคเราต้องโหวตทุกครั้งสินะ
เฮ้ยทำไมขึ้นขายของ
อะไรอ่ะ go back ไม่เอาอ๋อคือถ้าเกิดว่าเราพลาดใช่ไหมเราสามารถเติม
ปิดก่อนเลย
Robux ได้เมื่อกี้สมมติว่าเราแบบพลาดเดินมา
เฮ้ยแล้วเราพลาดหรือไปถูกกันเนี่ยทำไมมันทางออกศูนย์
ไอ้เมื่อกี้มันสำรวจเฉยๆไม่เอามันยังไม่นับคะแนนหรือเปล่า
อันนั้นน่าจะเป็นแค่สำรวจนะ
โอ้นี่คนเดินมาแล้วก็หยุดแบบนี้อันนี้เหมือนเดิมแหละเนาะฉันว่า
เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้จะอยู่ภาพฉันมันกระพริบเฉยเลยอ่ะเอ้าแล้วฉันก็มาโผล่ที่นี่กำลังดูป้ายอยู่เลย
อะไรของนายเนี่ย
ฉลาม
ตรงนี้ก็เป็นคุณผีคุณหมอ
โอเคโปสเตอร์มันจะปกติกล้องก็บอกเราว่าทำงานอยู่
บะหมี่
ถ้าต้องให้จำแบบพวกภาพหรืออะไรน่าจะเป็นงานยากอะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนนะจะกราบ
มันแน่สิ้นสุดแล้วนี่ไงสิ้นสุดแล้วอ่ะเราลองโหวตใช่ดูสิอ่ะเพราะเราไม่เจออะไรผิดปกติเลย
ไปต่อกัน
โอเคเดินต่อได้โอ้นี่ไงมีเลขหนึ่งแล้ว
โอเค โอ้เลขหนึ่งโอ้แสดงว่าเราต้องถึงเลข8บ้างเพราะมันบอกว่าออกทาง8ใช่ไหม
โอ้โห
ถ้าตรงนี้เป็นศูนย์นี่คือเราพลาดนะจะกราบ
โอเคเอ้ย
เฮ้ยคนนี้เดิน
อ๋อมันว้ามาคืออ๋อเหมือนแบบเพื่อนเดินนำเรามันก็จะว้าเว้ยเมื่อกี้
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
คนนี้มีอยู่แล้วนะฉลาม
ฉันนึกว่าไอตอนเขาเดินมาคือสิ่งผิดปกติเพราะไม่เคยเห็น
อ้าวแล้วฉลามโหวตไม่อ่ะ
มันเดินมาอยู่ ไปแล้ว
เอ้ยฉันยังไม่ได้กดโหวตเลยนะ
ไปฉันก็ไม่ได้โหวตเลยไอ้โหวตเมื่อกี้มันขึ้นมาทำไมวะโหวตกลับอะ
นั่นดิเฮ้ยนี่อันนี้แปลกหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ยอ๋อมีขีดค่าลูกตา
ว่ะ
ใช่ปกติจะไม่มี
โอเค งั้นแสดงว่าเราก็ต้องเดินกลับไปวิ่งเลยดีกว่า
วิ่งเลย <laughs> ลุงจะกลับกับพวกเราเปล่า
นี่ไง ย้อนกลับใช่ไหมตอบไปเลยว่าใช่
โอเค
แล้วเราต้องเดินไปทางไหนล่ะเนี่ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้
อ๋อตอนมาทางนี้นี่ไงมันเป็นเลข2แล้วพวกนาย
โอเคตรงนี้คือจุดเริ่มต้น
โอ้ยมันเดินงงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เพราะว่ารอบข้างมันเหมือนกันหมดเลย
ไอ้แล้วคนทำงานไม่มาเหรอรอบนี้อ๋อนี่เขาเดินมาแล้วนะฮะอันนี้อย่าโหวตกันนะมันขึ้นมาทำไมย้อนกลับไม่ย้อนโว้ย
โอเคน่าจะปกติคนนี้
เฮ้ยตรงนี้มัน
ไอ้
อ้าวใครโหวตอะ
ใครโหวต
อะไรอ่ะมันก็ไม่มีใครโหวตนะ
เมื่อกี้ฉันก็ไม่ได้โหวตนะ
อ๋อเลยเราต้องกดด้วยหรือเปล่าแบบโหวตว่าไม่โหวตว่าอะไรถ้าเราไม่อยากกลับอะไรเงี้ย
แล้วทำไมฉันจอดำมาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนายยังไม่มาเหรอไอ้เลยนายฟื้นหรือยัง
ฉันจอดำค้างเลยอ่ะจะกลับ
ไหนลองเดินสิเดินดูดิเดินได้อยู่
ฉันเดินอยู่
เดินได้แฮะแต่ว่าจอดำ
เราจะต้องเดินฉลามแล้วให้เล่นโบสมันอาจจะหายนี่
โอเค
ใช่ใช่เดินนำไปเลย
แต่มันเป็นเลข3แล้วนะฮะทุกคนเล่นในจอดำไปก่อนนะ
โอเค
โอเคดูป้าย
ผีหมอฟันบะหมี่อ๋อป้ายเหมือนเดิม
กล้องวงจรปิดไม่มีอะไรเนาะฉันว่ากดใช่เลยไอ้เล่นในกดคิวเลยใช่เลย
โอเคฉันกดแล้ว
อ้าว
พลาดละเราพลาดละ
เขาบอกว่าเราพลาดสิ่งผิดพลาด
ได้ยังไงอ่ะฉันว่าฉันก็เช็คดีนะ
อะไรอ่ะโอ้โหไอ้เล่นมาแล้วยังหายดำยัง
ฉันยังไม่มาเลยจะกลับ
อ้าว
เฮ้ยเก็บบาก
ปะโถ
อะไรกันล่ะเนี่ยทำไมถึงมาบากแล้ว
โอ้ยแล้วฉันเกิดใหม่ไม่ได้ด้วย
นาย reset ตัวได้ไหมวะอ๋อไม่ได้ด้วยนะฮะ
ไม่ได้จะเกิดไม่ได้
ปะโถงั้นเราต้องเล่นใหม่นะเพราะว่าไอ้เล่น bug ไปแล้วอะโอเคเล่นใหม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงมันก็ศูนย์อยู่ดีนะครับผมที่เราเล่นมา
ใช่ต้องเริ่มใหม่อ่ะอันนี้ก็หันไปทางซ้ายเอ้ยมันเขียนผิดหรือเปล่ามันเขียนว่าหันไปทางซ้ายแต่ว่ามันชี้ขวา
ขับไปทางซ้ายก็แล้วนะเดินไปทางซ้ายเก็บไว้คืออะไรวะทุกคนส่วนพนักงานนี่ก็เหมือนเดิม
อันนี้มันคือแปลกหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉลาม
เราลองเดินไปก่อนไหมอาจจะเจออะไรที่มันแปลกก็ได้
กล้องวงจรปิดทำงานอยู่
โอเคปกติห้องทำงานเป็นห้องไฟฟ้า2อันปกตินะครับเท่าที่ฉันดู
ส่วนอันนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่
คือเอาจริงมันไม่ได้มีอะไรให้สังเกตเยอะขนาดนั้นนะมันไม่น่าจะยากนะฉันว่าโอเคเราลองใช่ไปก่อนตอนนี้
โอเค
อย่างนี้คือเราไม่ผิดใช่ไหมมันไม่มีพลาดนะเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคครับ
แต่เขียนผิดหรือว่าแปลผิดแล้วเนี่ย
อะไร
อันนี้ผิดปกติหรือเปล่าทำไมฉันว่ามาตรงนี้พวกนายดูอะไรอ่ะ
เอ้ยผิดปกติแต่ก่อนมีรอยเลือด
พื้นที่พื้น
ใช่ที่พื้นโอเคเราเดินกลับเลยแล้วทำไมฉันว้าวเมื่อกี้
กลับเลยใช่เมื่อกี้ฉันก็ว้าเหมือนกันน่ะ
งงระบบ
ไม่เข้าใจระบบเกมเลยแฮะ
อ่ะกดใช่ไปนะฮะทุกคนผู้ถูกเลือกคือใช่แล้วเราก็เดินไปเลยเราต้องเดินใกล้ๆกันอย่าเพิ่งวิ่งนำไปไกลมากเอเลี่ยน
ไหนวิ่งมาด้วยกันสิ
โอเคเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินนำกันบางทีมันอาจจะ warp ได้
เราดูคนนี้ดีกว่าว่าเขาจะมายืนอยู่ตรงนี้เปล่า
โอ้ย warp
จะก็ warp อีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
นาย warp อ่ะจะก็ warp อ่ะ
นั่นสิเกิดอะไรขึ้น
ว่าปกติแฮะ
ป้ายทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ
ใช่เหมือนเดิมห้องไฟฟ้าเหมือนเดิม
กล้องทำงานเหมือนเดิมด้วย
เฮ้ยหลอดไฟเอียง
เหมือนเดิม
อ๋อหลอดไฟได้ปกติหรือเปล่าใช่ไหมวะ
เฮ้ยฉันว่ามันเอียงมันน่าจะแปลกนะ
เออมันเอียงๆอ่ะพวกนาย
กลับเลยไหมพวกเรา
เออตรงนี้มันก็ตรงอยู่นะแต่หลอดไฟตรงนี้มันเอียงอ่ะฉันว่านะดูดิ
ตีว่าเป็นไม่ปกติละกัน
เออเพราะว่าสถาปนิกเขาไม่น่าทำให้มันเอียงแบบนี้
ใช่ไหมฉลาม
ใช่ มันเป็นเรื่องปกติที่ไฟมันจะเอียงนะ
อะไรนะมันเรื่องปกติหรือไม่ปกติ
<laughs> มันปกติยังไง
<laughs> จะพูดว่ามันเป็นเรื่องผิดปกตินะ
เออพูดให้มันถูกสิแล้วก็ไปแกะนี่ไงผิดปกติ
เออ
เออ
นี่ไงไฟมันต้องตรงจริงด้วย
เออดีนะสังเกตก่อนนะฮะตอนนี้เรามาถึง4แล้วทุกคนเอาไงถ้าถึง8ปุ๊บจบเลยคลิปนี้ชนะ
อ๋อต้องอ่อนให้แล้วมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยเขาตาแดงหรือเปล่า
ไปเออใช่กลับเลยกลับเลยฉันว่า
โอ้ยตาแดง เฮ้ยเขาอาจจะฟังเรื่องเศร้ามาไงคนเนี้ย
โอ้โหร้องไห้ตาแดงอะนะ
นี่5แล้วนะอีกแป๊บเดียวก็8แล้วเนี่ย
อีก3รอบก็จบแล้วเนี่ยจะกราบไวไปเปล่า
เอ้ยมันคือระดับปกตินะแต่ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ไหนมาเลย
พอกันเลยลุง
นายเรียกเขาว่าลุงได้ไงวะหน้าตาเขาหนุ่มมากเลยนะฉลาม
หนุ่มกับนายกับฉลาม
เฮ้อ
โอ้โห เฮ้ยสำหรับชายนี่คนนี้นี่หน้าตาแก่เราไม่หล่อแล้วหน้าฉันนี่เต่งตึงตึงจนเหลี่ยมเลยอะ
อ๋อตึงจนเหลี่ยมหน้าแบบซิกมาห้ามสูบบุหรี่ไอ้ป้ายนี้มันอยู่ตรงนี้เหรอ
มันมีอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ป้ายนั้นมีอยู่แล้วจะกราบ
ไฟ ห้องไฟฟ้าปกตินะฮะผมสังเกต
ด้านบนก็ปกติไม่มีหลอดไฟเอียงหรืออะไร
ใช่หลอดไฟก็ปกติ
อ่ะ
ก็วงจรก็ยังอยู่
โอเคห้ามสูบบุหรี่อันนี้ปกติฉันว่านะไม่มีอะไรผิดปกติเลย
ไปเดินไปเลย
ไปเลย
มานี่ไงเย้
เย
เฮ้
มาเลยฮะทุกคนเราถึงประมาณ6แล้วนะครับมันง่ายง่าย
ง่ายเหลือเกินน่ะนี่เราพลาดแค่รอบเดียวที่เอเลี่ยนบักเราก็เลยยอมแพ้เนี่ย
ใช่
ไปเล่นกองเก้าคืนในป่าไม่มีขาเทพเลย
ไอ้หนูเลิกร้องแล้วมาที่นี่ดีดีช็อปรับเติม Robux กด game pass ขายรหัสไก่สุดเทพมีครบแบบดัง 99 คืนในป่า Blox Fruits The Forge Steal a Brainrot และอื่นๆอีกมากมายสนใจลิงก์ร้านดีดีช็อปใต้คลิปเลยนะครับแต่จริงนะเดินไปเดินมาฉันเริ่มปวดตาแล้วว่ะเพราะว่ากำแพงมันลายตาเหลือเกิน
แต่ฉันเริ่มจับจุดได้แล้วนะจะกราบ
เอามาไหนดูซิ
เฮ้ยมีสัน
เอ้ย มันปกติไหมแบบเดินสั่นนะ
อาจจะเป็นระบบบ้างแหละมั้งปกติแหละ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวเกม
เอ้ยเอเลนนายลองหันหลังซิเออว่ะลูกศรมันเหมือนมันชี้ให้ตบหัวเลยจริงๆนะ
<laughs>
นายอย่าพูดอย่างนั้นสิเฮ้ยเดี๋ยวนายก็ยื่นมือมา
เหมาะเลยไงหัวหลวงพ่อยิ่งเนียนๆอยู่
เออหัวยิ่งใช่เลยอะสเปคเลยอะสเปคในการตบเลย
แล้วฉันจะเดินนำหน้าพวกนายด้วยระแวงเลยเนี่ย
เออเราระวังนะมือใช่จะลั่นเอ้ยมันเหมือนมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะรอบนี้
ก็ดูปกติดีทุกอย่างเลย
แต่อย่าลืมนะพลาดปุ๊บคือเริ่มศูนย์เลยนะบอกเลย
ก็ดีแล้วไงจะกบมันจะได้นานกว่านี้หน่อย
อ๋อนี่กลัวคลิปสั้นเกินไปใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ตัวเก็บสั้นเกิน
มันจะไม่มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นโผล่มาจริงเหรอ
Anomaly นะมันคงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน้อยเราเลยถูกนะครับ
เฮ้ยเป็นไง
โอ้ยเจ็ดแล้วอ่ะ
ไม่คิดว่า Anomaly มันจะทำให้เราจบง่ายขนาดนี้
หรือเราจะเป็นเทพ Anomaly แล้วอ่ะจะเกิดตอนนี้
ไม่แน่นะเราเล่นหลายเกม
เฮ้ย
มา
เฮ้ยไปวัด
ผิดแปลกแน่นอนดูรูปภาพดิพวกนาย
โอ้ยรูปซ้ำกัน
เฮ้ยไปคุณหมอหมดเลย
โอเคเราไม่ต้องเดินไปให้ไกลนะถอยเลยนี่
ถอยอย่างรวดเร็วอ่ะ
ผู้ถูกเลือกคือใช่อ๋อมันน่าจะเป็นแบบคำตอบของคุณคือใช่หรือเปล่าคำภาษาอังกฤษ
นี่ไงทางเป็นไปแล้ว
เฮ้ย มันเป็นทางออกแล้วทางขึ้นแบบขึ้นข้างบนน่ะไม่ได้อยู่ใต้ดินแล้วอ่ะ
เอ้ยงั้นลองเดินไปดูสิเดี๋ยวนะมันจะมีแค่นี้จริงเหรอวะอาจต้องเล่นหลายรอบเนี่ยรอบเดียวมันไม่พอมา
แทบไม่เจอผีเลยเจอแต่รูป
เจอแต่อะไรแปลกๆเปลี่ยนไป
มันไม่มีอะไรวิ่งไล่เลยแหละฮะทุกคนวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยปึ๊บ
ถึงทางออกแล้ว
ไม่มีหายไปครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาในรถไฟฟ้าคือช่วงเที่ยงวันอาทิตย์เห็นอ้าว
เอารีบแล้วกัน
เราหนีรอดออกมาได้แต่เขาหนีไม่ได้สินะคนเนี้ย
ตำรวจกำลังสืบสวนสองคนที่หายไปเดี๋ยวสองคนไหนวะเราเห็นคนเดียวนะ
อย่าบอกนะว่าตามเนื้อเรื่องพวกเราก็หายไปด้วยอ่ะ
อ๋อเออวะไม่แน่นะแต่ว่าเรารอดคนนั้นไม่รอดเหรอตำรวจเจอกระเป๋าสตางค์ลึกลับไอ้เราจบดีนะทุกคนไม่พลาดนะครับ
ใช้เวลาแค่6 นาที 48 วิ
<laughs>
โอ้ยเก็บไว้ไปเปล่า
เอาละทุกคนครับเรามาเล่นอีกรอบนะฮะมาสัมผัสอีกรอบเพราะรอบเมื่อกี้มันง่ายเกินไปเลยพวกนายวิ่งเลยวิ่งเพื่อผ่านเลยดีกว่า
ไปแล้วจ้า ขอเจออะไรที่มันน่าตื่นเต้นเร้าใจเร้าใจหน่อยนะ
ลุย
ใช่เขาเริ่มจับเวลาแล้วเอาให้สถิติเร็วกว่าเดิมไหมพวกนาย
เอาเดี๋ยวเรารีบวิ่งกันเลยดีกว่า
พนักงานรีบเดินมาเร็ว
โอ้โห เดินสกายเลย
อุ้ยทำไมเดินช้าจังเลยอ่ะ
เราไม่ต้องรอเขาหยุดไหมเพราะว่ารอไปก็ท่าทางน่าจะเหมือนเดิม
ฉันวิ่งเลยละกันไม่รอ
เอเลี่ยนนายช่วยสเกตด้วยนะเอเลี่ยนเดี๋ยวพลาด
ไม่มีอะไรนะจะกลับอ่ะ
โอเคงั้นไปเลยไม่มีอะไร
แล้วไปเลย
นี่โอ้โห fast travel fast travel
เอาให้ไปเกินสัก 3 นาทีได้ไหมจะกบไม่เกิน3
โอ้ยกลายเป็นสองเลยอ่ะ
นาที
ได้ดีได้ดีมาไม่ก็3 ที
โอ้ยหน้าหล่อเหมือนเดิมไม่มีปัญหา
โอเคครับหน้าหล่อเหมือนเดิม
โอเค เฮ้ย
จับ
มีเงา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 
อุ้ย
โอ้
โอเคไปเลย
กลับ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 
ไปแล้วอ่ะ
ไม่ต้องพี่ลีพี่ไรพี่ลมพี่ลำแต่ในเรื่องผู้ชายคนนี้มันคือใครวะนั่นที่เขาบอกว่ามันหายตัวไปเลย
น่าจะเป็นคนที่ติดที่นี่ก่อนเรานะ
หรอฉลามเคยดูในเรื่องนี้ไหมอ่ะในเรื่องของเกมนี้
ไม่เคยอ่ะแต่ฉันว่าน่าจะมีหลายคนที่มาติดอยู่ในทางพวกเนี้ย
ที่เขาเดินนี่คือเขาเดินหามันเราหรือว่าอะไรหรือเขาเป็น NPC อะไรเฉยๆ
<laughs> ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
เพิ่มห้ามสูบบุหรี่ก็จะปิดไม่มีอะไรนะทุกคนผมว่านะ
ปกติปกติ
ไปเลย
ปกตินี่คำตอบก็คือใช่เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหเร็วมากเลย
พวกเรา
yes
เฮ้ยแป๊บเดียวดาดสีแล้ว
yes fast travel พวกเราลุย
นี่ป้ายเหมือนเดิม
แหม ไอ้หน้ารอเป็นไงบ้าง
แหวน ไฟ
หน้าหล่อเหมือนเดิมหน้าหล่อเหมือนเดิม
เฮ้ย
โอเค
โอเค
ห้องไฟฟ้าห้องไฟฟ้า3
เหมือนเดิม
ห้องเลย
เฮ้ยพวกนายปกติมันมีรูตรงนี้ด้วยเหรอ
ไหน
ไหนรูของนายอ่ะ
ข้างบนอ่ะ
มันเป็นกล้องวงจรปิดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
อ๋อกล้องวงจรปิดเอ้ยแต่ปกติตรงนี้มีเหรอ
ฉลาม เออพอไหนพวกวันนี้ฉันเริ่มคิดแล้วว่ามีหรือเปล่า
<laughs> ฉันเริ่มค่อยเขวแล้ว
แต่ตอนแรกส่วนใหญ่ฉันเห็นแต่ตรงมุมนู้นกับตรงมุมเนี่ย
เอาไปว่า
คือป้ายมันโล่งๆไปประมาณตรงนี้หรือว่ามันแบบนี้แหละ
มันปกติอะถ้าเกิดมันมีประมาณ6ป้ายอยู่แล้ว
อ๋อแต่ว่ากล้องนี่น่าจะปกติละมั้งฉลามฉันว่า
ไม่น่าจะแปลกหรอกมั้ง
งานเหรอ
อ่ะ
ไปเถอะไปเถอะอย่าเสียเวลาเร็วพวกเรา
เราจะทำ fast travel นะฮะนี่ไงไม่มีอะไรผิดปกติฉลามจำไว้
นี่ไง
โอ้
ชั้น5นะชั้น5ไอ้หนุ่มนะไอ้หนุ่มโรงงาน
ไม่คิดจะกลายร่างเป็นผีจริงเหรอคนเนี่ย
คือชุดเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไหมยับยับอย่างนี้อยู่แล้วไหม
ยับอยู่แล้วจะกรอบเขาทำงานเหนื่อยนะ
ยับอยู่แล้วนะ
โอเคทำงานเหนื่อยแล้วชุดยับโอ้มันเกี่ยวอะไรกันวะเอเลี่ยน
เขาแบบว่าเหงื่อโชกไงจะกรอบเขาก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าร้อนเขาก็เลยต้องเอาออก
เขาอาจจะทำงานเป็นแดนเซอร์ก็ได้นะ
อ๋อ <laughs> อ๋อเดซเซอร์ไอ้นี่เหรอใส่ชุดออฟฟิศเต้นนะ
ได้แต่ชุดออฟฟิศเต้นไง
ก็ยังถูกนะ <laughs> เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเราจะชิวกันไปเปล่า
เกมนี้เขามี anomaly จริงไหมเนี่ยเริ่มจะสงสัยแล้วนะ
หรือเป็นเพราะฉันจริงๆอ่ะจะกราบมีฉันอยู่
มีนายอยู่ผีไม่ค่อยอยากโผล่หรือเปล่า
น่าจะกลัวฉันเก่ง
เฮ้ยกล้องวงจรปิดดูมันเป็นแบบนี้ตาแดงผิดปกติ
โอ้ยน้ำตาไหล
ไหน โอเคกราบ
ไปเลยนะฮะผมบอกเลยว่ารอบนี้ไม่น่าเกิน6 นาทีที่เราทำรอบก่อน
เย้
ว้าน้อยเจ็ดแล้วอ่ะ
เจ็ดแล้ว
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าฉลามแนะนำให้ฉันหน่อย
นะไหม
พอฉันนำแล้วมันจะไม่เจอไงฉันกลัวมันจะเป็นแบบนั้น
อ๋อ อาจจะใช่
ไม่มีอะไรไม่มีเงาหลอดไฟก็ตรงดี
โอเคที่จะคาดหวังก็คือแบบจะต้องมีผีไล่นะแต่มันไม่มีสักตัวหรอกผีไล่อะไรพวกเนี้ย
ว่าจะมีผีแบบว่าแปลงร่างออกมาไล่อะไรเงี้ย
เอ้า
ปกติหมดเลยเนาะ
จบแล้วเหรอ
ปกติอ้าว
เฮ้ย
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยพวกเราโดนกันแล้วเนี่ย
แล้วพัก
ผิดเหรอ
นั่นดิแต่ที่เราเดินผ่านมามันก็ไม่มีสักจุดที่ผิดเลยนะ
หรือเราสังเกตไม่ถี่ถ้วน
อะไรอะทุกคนเอาเริ่มใหม่เลยนะฮะคลิปยาวกว่าเดิม
เฮ้ยทรงผมจะก่อนทรงผม
เฮ้ย ผมเปลี่ยน
<laughs>
โอ้โหเทสดีกว่าเดิม
ไปย้อมผมมาที่ไหนครับเนี่ย
แต่ว่าเมื่อกี้ด่านศูนย์น่ะเจอผีตั้งแต่ด่านศูนย์เลยอะเนี่ย
ว่ะ
เฮ้ยตอนนี้เขาวิ่ง
เฮ้ยวิ่ง
เขาวิ่งเราก็วิ่งด้วย
เฮ้ยแปลกแน่นอนคนนี้
ไป
ไอ้เมื่อกี้ถ้าเราเดินไปช้าเราจะไม่เห็นเขาวิ่งแล้วแบบพลาดไปเลยก็ได้นะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นไฟปกติป้าย8ปกติหมอฟันประตู
ปกติปกติปกติ
ห้ามสูบบุหรี่ปกติได้เปล่าโอ้ปกติ
ปกติ
ปกติเลยมา
เราพยายามแบบเร็วด้วยตรวจให้ครบถ้วนด้วยแล้วกันนะ
โอเค
นี่ป้ายนี่ก็อาจจะมีผิดปกติได้นะเนี่ยถ้าเกิดเดี๋ยวอ๋อเพื่อนเดินไปแล้วเพื่อนเดินก่อนมันเลยวับไอ้นมก็นี่ไม่มีอะไร
อะไร
เอ๊ะกล้องวงจรปิดหลอดไฟครบ
ทุกอย่างปกติ
ปกติก็ไปเลยสิฮะทุกคน
ลุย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 
เฮ้
ถือว่าเป็นข้อดีนะที่เราแพ้เราเมื่อกี้ทำให้เราได้เดินใหม่แล้วก็ได้เจอสิ่งใหม่ๆมั้งนะเพราะว่าเรายังไม่เจอตอนนี้
เจอแต่ทรงผมใหม่อ่ะของผู้ชายคนนี้
เหมือนเดิมไม่มีอะไร
หัวเขาดูจางๆหรือเปล่าพวกนาย
มันบางครั้งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละฉลาม
อ๋อเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เหมือนฉันรู้สึกว่าฉันมองทะลุหัวเขาได้เลย
ตอนแรกฉันก็สะดุ้งนิดหน่อยแต่ว่าฉันก็เห็นว่ามันไม่ปกติเอ๊ะเป็นเวลาปกตินะสูบบุหรี่ไม่มีอะไรปะ
อ่ะไม่มีอะไรไปต่อ
โอ้ยห้าแล้วกลับมาที่เดิมเร็วเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราไปเรื่อยๆเลยอะ
บอกแล้วนะขายเคบับยังยากกว่านี้อีกอะ
ใช่เพราะว่านั้นมันต้องเช็คแบบว่าละเอียดถี่ถ้วนเลยอันนี้มันง่ายๆอ่ะวิ่งผ่านดูยังได้เลย
ทางออกนะคะ8
ห้องไฟฟ้าห้องไฟฟ้า
รูปภาพปกติไม่มีรูปไหนสลับแน่นอน
กายยังปกตินะครับอารมณ์เหมือนผีขี้เกียจมาหลอกเลยอะไม่มีย้อนกลับหรอกถ้ามีรอบนี้ฉันเติมเลยดีกว่า
ปกติปกติ
<laughs> เฮ้ยแต่บางทีน่าจะได้ฉากจบใหม่ก็ได้นะเจ้ากอบถ้านายไม่เติมอ่ะ
อ๋อเล่นแพ้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
ลองดูก็ได้นะเพราะฉากจบมันมีหลายฉากจบนะฮะไอ้หนุ่มทรงเชงไม่มีอะไร
รูปก็ไม่มีเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรอ่ะ
ปกติ ไฟก็ปกติ
ปกติ
และไปเล
ไปเลยไม่รอใครนะครับ
ย
Yes เจ็ดแล้ว
เฮ้ยเจ็ดแล้วอ่ะ
อุ้ยอันนี้ให้ถี่ถ้วนเพราะว่าเราเคยพลาดมาแล้ว
รอบนี้จะดูจนเขาหยุดเดินเลย
ป้ายของกินป้ายชงชาว่าเดี๋ยวนี้หน้าปกติปะเนี่ย
ปกติแฮะ
พวกนายหน้าปกติหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้อาจจะปกติละมั้งเพราะแต่งตัวเป็นงิ้ว
ปกติ
คิว
แต่ฉันสงสัยอันนี้มันปกติหรือเปล่า
ไหนอะไร
ในดูอะไรอ่ะเอเลี่ยน
บนหัวพวกนายเห็นไหมช่องสี่เหลี่ยมข้างบนน่ะมันมีอยู่แล้วเปล่า
อ๋อนี่ปกติปกติ
อ๋ออันนี้ปกตินะ
อ๋อโอเคปกติเนาะ
ฉันสังเกตมานานแล้วมันเป็นแผ่นฝ้าไงที่เวลาเขาจะซ่อมสายไฟเลยอะไรเงี้ย
ถ้างั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกหาแน่นอนแน่
เย้
อ้าวแล้วนี่คือเราก็ได้จุดจบเดิมสิแบบนี้
ไอ้พวกเราลองเดินย้อนกลับในตอนนี้ดูไหม
มันอาจจะเป็นจุดจบเดิมนะงั้นเราจะลองกลับดูนะ
เดี๋ยวย้อนอ่ะ
ลองดูสิ
ดูซิจะมีอะไรอ่ะ
ฉันต้องไปทางตรงอ
อ๋อ
เอ้าบังคับ
๋อ
โอเคบังคับ
เลยนี่นะ
ไม่ไปอ่ะ
คือบางครั้งไม่เล่นจบนั่นเองนะฮะแล้วทำไงเราจะได้จุดจบอื่นล่ะเนี่ย
หรือว่าพวกเราต้องกากอะเราถึงจะได้จุดจบอื่นอ่ะอันนี้พวกเราอาจจะเก่งเกินไปไง
นั่นน่ะสิ
อุ้ยแต่มันทำไม่ได้สิทำให้พวกเรากากเนี่ยฉันทำไม่เป็นน่ะฉันทำไม่ได้เก่ง
พวกเรามันเซียน
ฉันก็ทำไม่ได้
อโนมอรี่
ไม่อาจเก่งกากได้เพราะเก่งเกินไปโอ้โหยิ่งพูดยิ่งดูเท่
เอาล่ะทุกคนครับจุดจบเดิมใช่ไหมอ่ะในที่สุดก็เข้าถึงทางออก8เฮ้ยเปลี่ยนใหม่นี่
เฮ้ยอันใหม่นี่
เฮ้ยเปลี่ยนใหม่ดิอันนี้ฉากใหม่อ่ะ
อ๋อแล้วมันจะเล่นนอกฉากจบหรือเปล่าทางเดินใต้ดินถูกทิ้งร้างเป็นเวลา50 ปีเพราะว่ามีคนหายไปที่นี่มีคนเจอแบบเราเยอะนะฮะพวกเขาไม่เคยถูกพบ
โอ้ยหายไปแล้วเพิ่งจะหาเจอเลย
ไม่มีเงา
แสดงว่าเราอะเก่งสิ้นสุดไม่ดี
อ๋อเพราะว่าเราพลาดหนึ่งครั้งไงมันเลยแบบว่าเปลี่ยนฉากจบอ่ะไอฉากจบที่แล้วที่เราได้น่าจะเพราะว่าเราไม่พลาดเลยอ่ะ
โอ
อ๋อ้
อย่างนี้นี่เองอ๋อโอเคยังเป็นฉากจบใหม่ก็ถือว่าโอเคนะได้ดูฉากจบ2จบเฮ้ยพวกคุณระวังนะพวกคุณจะไปติดอยู่ในสถานีรถไฟสยองนะเว้ยระวังอย่าเข้าไปเล่นมันน่ากลัวนะ
ใช
หนีออกไปนะเจ้าตัวเขียวอย่าเข้าไปเลยอ่ะมันอันตรายอ่ะ
่ อย่าเข้าไป
อย่าเข้าไป
นิ่งไว้ทุกคนฉันเคยเข้าไปเล่นแล้วอย่านะมันจะทำให้ทุกคนหายไป
อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะแต่มันอันตรายจริงๆอ่ะเดี๋ยวพวกนายติดอยู่ในเขาวงกตในนั้น
พวกนายอาจจะไม่สามารถรอดมาได้เหมือนพวกฉันเพราะพวกฉันมันเก่งเกินห้ามใจแต่พวกนายมัน อาจจะอ่อนเกิน
เออ เอาล่ะทุกคนก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเกมนี้นะฮะ สรุปคือเราเจอแต่สิ่งผิดปกติ แต่เราไม่เจอผีมาไล่เราหรือว่ามาทำให้เราหวาดกลัว scary หรือกรี๊ดอะไรเลยอะโอ้โห
เอออุตส่าห์คาดหวังกันว่าจะเจออะไรแปลกๆ เจอแบบว่าอะไรระทึกระทึกหน่อย
คนที่เป็นพนักงานอ่ะก็นึกว่าจะมีฉากแบบวิ่งมาไล่พวกเราด้วยอ่ะอันนี้วิ่งไปยืนเฉยๆ
ใครแบบคาดหวังให้เราได้กรี๊ดคลิปนี้ก็ต้องผิดหวังกันนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะถือว่ารับชมสนุกสนุกไปละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาสั่งซื้อเสื้อเราแล้วก็เติมเกมซื้อรหัสไก่ได้ที่ DDEED SHOP เลยนะทุกคนนะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน